ต้นเกาลัก นี่นะจ๊ะ beer benja มาจับตั๊กแตน ผลพลอยได้คือเจอต้นเกาลัก นี่ร่วงให้เต็มไปหมดเลยทุกคน นี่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 เห็นไหมเม็ดมันน่ะเม็ดมัน เม็ดมัน เกาลัดก็อยากได้ตั๊กแตนก็อยากได้ทุกคน นี่นี่นี่โอ้ยเห็นไหมมันร่วงแล้วมันก็จะอ้าอย่างนี้เลยนะคะ ทุกคนนี่ นี่ โอ้แล้วดูผลมันสิ เบียร์ก็จับปลาสองมือเลยนะ อีกมือนึงก็เกาลัก อีกมือนึงก็ โอ้ยนี่ ทุกคนโอ้ยนี่เน่า ดูสิ นี่ โอ้ยเอาตีนเหยียบเอาเนาะ นี่ มีหนามทุกคน มันเน่าด้วยอ่ะ เหมือนมันเปียกฝน อุ๊ย น้ำปัด ทุกคน ดูเบียร์ เออ ดูนี่นี่นี่ทุกคน โอ้ สามอันเลย โอ้โอ้โอ้นู่นไงตั๊กแตน โอ้ยตั๊กแตนก็อยากได้ เกาลักก็ผลพลอยได้เลยทุกคนนี่ โอ้ ถุงก็ใส่ตั๊กแตน กะมาเก็บผักนะคะ ทุกคนมาเจอตั๊กแตนก็เลยจับตั๊กแตน นี่ใส่ทั้งตั๊กแตนใส่ทั้งดูนะ ตั๊กแตนก็กระโดดยงยกยกยกเลยทุกคนนี่ ตั๊กแตนก็มีเกาลักก็มี เอาเอาผลพลอยได้ ได้อะไรก็เอาอันนั้นเนาะ เก็บทุกอย่างที่ขวางหน้า โอ้ ทุกคนดูสิให้ปือดินไปหมดเลย โอ้ นี่ นี่ ทุกคน โอ้ยเป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากเลย <laughs> กะมาเก็บ ดูสิร่วงให้ปือดินไปหมดเลยทุกคน ปั่นพุทราบ้านเราอะ่ะ โอ้ นี่ มันอาจจะเล็กไปหน่อยนะ ดูสินู่นก็ใช่นะคะทุกคน ใส่ถุงใส่ถุง ตั๊กแตนก็เอา เกาลัดก็เอา มามาทุกคนมาช่วยเบียร์เก็บ อันไหนนะดีนะใส่รองเท้าบูทมาทุกคน เพราะว่าฝนมันตกช่ำแฉะ โอ้ยนี่เน่า เน่าก็เอา นี่เห็นนะ เอามือแหกเอาเลย โอ้ดีนะใส่ถุงมือมาจับตั๊กแตน อืมทุกคนมันเน่ามันยังไม่สุกดีมั้ง อุ้ย โอ้ ลอยอยู่ อาจจะเป็นเจ้าของก็ได้เนาะเพราะ ช่วงนี้เขาจะเป็นชูชกอะไรสักอย่างนึงเขาจะมาไหว้บรรพบุรุษนะ นี่ไงหลุมบรรพบุรุษเขา ดูบนต้น อันนี้คงเหลือเก็บเขาละทุกคน เพราะว่ามันมีอะไรเจาะเนาะ เนี่ยรอยเขามาเก็บอะทุกคนเนี่ยนี่เห็นไหมอุ๊ย น้ำปัก อ๋อเขาเก็บเอาตัวลูกใหญ่ๆเนาะ เจ้าของเขาเก็บเอาลูกใหญ่ๆ เราก็เอาลูกเล็กๆก็แล้วกันเนาะ นี่แล้วมันอาจจะเน่าด้วยมั้งเออ เนี่ยทุกคน เกาลัดเกาลัดเกาใจ โอ้ เกาลัดก็ใหญ่ อยากได้ตั๊กแตน ตั๊กแตนมันมันนะคะทุกคนเมื่อกี้เบียร์เห็นอยู่ จับตั๊กแตนก่อน โอ้ยไปไหนแล้วนี่นี่นี่ทุกคนเห็นตั๊กแตนไหม โอ้ไม่ได้ด้วย โอ้ย นี่เกาลัดโอ้ยเห็ด เห็ดอะไรไม่รู้ ไม่สนใจสนใจเกาลัด เกาลัดแก่หรือเปล่าก็ไม่รู้นี่ เนี่ย โอ้ยเอาตีนเหยียบเอาเนาะ หนามอ่ะทุกคนมันเป็นหนาม โอ้ยนี่ทุกคน ก็ได้พออยู่นะ ไม่ใช่เก็บไปแล้วคนเก่าบอกว่าโอ้มันกินไม่ได้นะโอ้ยเมื่อกี้ ขีดตัดกดเผลอกดหยุดไป เอามาใหม่มาใหม่ โอ้ย โอ้ยอุ้ยเจ็บ โอ้ย นั่นก็ใช่ทุกคน อืม อืม ลูกเขียวๆมีนะ อ้าวมีนะ นี่ก็เขียว ต้องใช้เท้านะคะใช้มือไม่ได้มันปักเอา สามเม็ดเลยเนี่ย โอ้ยทุกคน ไปจับตั๊กแตนต่อดีกว่า อ่าคลิปเกาลัดก็ขอจบลงแต่เพียงแค่นี้นะทุกคน นี่ เดี๋ยวมีโอกาสจะมาถ่ายใหม่ตอนนี้ขอจับตั๊กแตนก่อน สนุกกับการจับตั๊กแตน โอ้นู่นนะทุกคนนู่นก็ใช่นะ มีแค่สองต้นนะนู่น บ๊ายบายนะคะคลิปนี้ beer benja ก็ขอจบลงแต่เพียงแค่นี้นะ นี่เกาลัดคาต้น